สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya ไว้จะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนเมษายน 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะฝากสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างไพ่ใบแรกของตัวคุณนะครับคือไพ่ราชินีถือถ้วยราชินีถือถ้วยปรากฏขึ้นมาแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะมีแนวโน้มของความคิดในเรื่องของการที่อาจจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นมีความรู้สึกใส่ใจดูแล take care กับในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองแล้วก็ของคู่ครองของคนรักได้ดีขึ้นนะครับดูค่อนข้างดูเหมือนกับมีความเป็นห่วงเป็นใยมีความรู้สึกเหมือนแบบมีจิตใจที่อ่อนไหวแต่ก็แฝงไปด้วยความนุ่มนวลความรู้สึกดีนะครับถ้าเป็นผู้ชายก็เหมือนกับมีความรู้สึกแบบอยากทนุถนอมกับคู่ครองคนรักนะครับส่วนถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็แปลว่าคุณก็มีความรู้สึกอยากจะใส่ใจอยากจะ take care อยากจะให้แบบเหมือนสิ่งดีๆกับในเรื่องของความรู้สึกให้กับ ผู้ชายคนที่คุณรักอะไรประมาณนี้เหมือนกับค่อนข้างดูมีความเป็น sensitive กับความรักที่อยากจะเติมเต็มความรู้สึกให้มัน fulfill ที่สุดกับในเรื่องของสิ่งต่างๆมากขึ้นนะครับอยากจะบอกว่าในช่วงของเดือนนี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมีนลัคนามีนค่อนข้างสดใสมากๆเลยนะกับในเรื่องของความรักเนี่ยมีโอกาสของความรู้สึกกับการที่เราสามารถจะยุติในเรื่องของปัญหาหรืออะไรที่มันดูไม่ค่อยโอเคนะครับสิ่งดีๆความรู้สึกที่มันอาจจะดูไม่ค่อยเข้ากันในอดีตเนาะมันก็จะค่อยๆปรับแล้วก็เคลียร์กันไปได้คิงถือดาบแปลว่าเราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคแล้วประสบความสำเร็จนะครับใจหนึ่งก็ปล่อยวางกับความรู้สึกกับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ติดค้างในใจนะครับหกดาบคือการเยียวยาการปล่อยวางการยอมรับความจริงมากขึ้นเนาะส่วนไพ่ใบนี้คือ Death Death คือหมายถึงตัวเราเองสามารถที่จะปิด หรือสามารถที่จะ delete กับในเรื่องของสิ่งที่มันเป็น toxic relationship ในอดีตที่ผ่านมาไปได้ทำให้เรา เปิดประตูนะครับสู่ความสำเร็จนะไพ่ The World คือประตูมิติของความรู้สึกที่เราสามารถที่จะหลุดออกมาจากอีกมิติหนึ่งที่มันทำให้เราสามารถที่จะ มีการปรับและเปลี่ยนแปลงนะครับในสิ่งที่ดีโดยการที่เราเริ่มต้นจากการรักตัวเองนะครับดูแลตัวเองนะครับใส่ใจตัวเองมันยิ่งทำให้เราดูดีมีเสน่ห์และยิ่งถ้าเรา take care ใส่ใจหรือเราทนุถนอมคนที่เรารักเนี่ยมันยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกที่แบบประทับใจโดยเฉพาะเราถ้าเราเปิดรับเปิดกว้างนะครับเปิดใจกับเขามากขึ้นสามเหรียญคือการให้โอกาสนะอดีตที่ผิดพลาดนะครับมันคือสิ่งที่ผ่านมาแล้ว อย่าจำใส่ใจจนเกินไปถ้ามันไม่ได้เหนือหมากกว่าแรง delete ได้ก็จบไปเดทนะครับเราจะได้เปิดประตูเข้าสู่มิติของความรักที่เราสามารถที่จะ เริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งหนึ่งถ้วยนะครับคุณอาจจะเริ่มต้นกับคนใหม่ก็ได้หรือคุณอาจจะเริ่มต้นกับคนเก่าก็ได้ถ้าเป็นคนเก่ามีโอกาสที่เขาจะกลับมาคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งหนึ่งถ้วยนะครับหมายถึงการเปิดใจหมายถึงการยอมรับหมายถึงการที่เราอยากจะเริ่มต้นกับคนเก่าอีกครั้งหนึ่งหรือ อาจจะมีคนใหม่เข้ามาติดต่อนะครับเพราะว่าสามเหรียญมันหมายถึง3คนนั่นแปลว่าเรา คนเก่าหรืออีกคนหนึ่งเข้ามาในความสัมพันธ์มันอยู่ที่ตัวเรานะครับเลือกที่จะตัดสินใจนะครับแบบไหนหรือบางคนอาจจะมีแค่คนเก่าหรือบางคนอาจจะมีแค่คนใหม่หรือบางคนอาจจะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่กลับมาพร้อมกันก็ได้เช่นกันนะครับประมาณนี้เนาะเพราะดาวประจำตัวของชาวราศีมีนลัคนามีนมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับคือดาวตัวตนของคุณเนี่ยเป็นตำแหน่งราชาโชคจึงทำให้ตัวคุณดูดีมีเสน่ห์มีคนเข้าหาก็เลยทำให้เกิดลักษณะของการที่มีคนเข้ามาหาตัวคุณนะครับมาแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันมาแบบปุ๊บปั๊บมาเลยนะครับตอนแรกอ่ะคุณอาจจะได้รับข้อความก่อนถ้าเกิดเป็นแฟนเก่าแต่ถ้าเกิดเป็นคนใหม่ก็จะเป็นคนที่มาแบบปุ๊บปั๊บก็ประชิดตัวเราเลยนะครับทำให้เกิดลักษณะของความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่เขากับเรานั้นมีการแบบ เขาเรียกว่าพุ่งทะยานในเรื่องของความรู้สึกหรือว่าในเรื่องของ passion ที่มันรุนแรงนะครับแล้วหยุดไม่อยู่อะไรประมาณนี้นะครับมันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์หรือความรู้สึกกับการ ผูกติดกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ประมาณนี้นะครับเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เคลียร์พลังงานกับในเรื่องของความรู้สึกปล่อยวางได้กับสิ่งที่มันเป็น toxic ต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับเราสามารถที่จะเริ่มต้นกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเกิดความมั่นคงที่ดีนะครับมีไพ่ The Emperor เกิดขึ้น The Emperor เนี่ยแปลว่าตัวเราเองเนี่ยนะครับกับความสัมพันธ์กับความรักเนี่ยบางคนก็อาจจะมีอีโก้บ้างนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าคุณมีอีโก้ได้นะแต่คุณก็ต้องเลือกเอานะครับว่าความรักความสัมพันธ์นะมันต้องไว้เนื้อเชื่อใจมันต้องให้ความสำคัญมันต้องแบบ ถ้าใครเป็นผู้ที่เข้มแข็งก็เป็นผู้ที่ ดูแลใส่ใจและคุณก็จะอ่อนให้กับคนที่ อ่อนให้กับคุณน่ะพูดง่ายๆนะครับเพราะราชินีถือถ้วยเป็นตัวตนถูกไหมเราอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการที่เราอาจจะเจอ เขาคนนั้นน่ะอาจจะมาตีเนียนอยากกลับมาอยากมาคุยส่งข้อความมาแต่จริงๆแล้วก็มีอีโก้อยู่อะไรประมาณนี้ก็อาจจะแบบให้เวลาสักพักหนึ่งแล้วกันส่วนใครที่โสดนะครับแล้วหรือใครที่ ห่างหายกันไปแล้วมีโอกาสที่จะเป็นคน ผู้ใหญ่กว่าหรือวัยกลางคนนะครับที่อาจจะมาติดต่อมาสื่อสารกับคุณหรือมาจีบคุณบางคนอาจจะเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติที่มีอายุหน่อยก็ได้เข้ามาจีบคุณนะครับหรือถ้าคุณเป็น วัยกลางคนนะครับแล้วก็เท่าอายุเท่ากับตัวคุณก็ได้นะครับอันนี้ก็รูปร่างหน้าตาหมด ดูดีนะครับไม่ว่าหญิงหรือชายได้หมดเลยนะครับเพศทางเลือกก็ได้นะคือไม่ได้แปลว่าต้องเป็นผู้ชายเท่านั้นหมายถึงว่าเป็นทั้งผู้ชายและผู้หญิงนั่นแหละแต่เป็นวัยกลางคนหรือเป็นคนที่เป็น อายุมากกว่านะครับผ่านการแต่งงานมาแล้วเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายอะไรประมาณนี้ก็ได้แต่ก็มีทรัพย์สินนะครับมากมายเนาะถ้าเป็นคนอายุมากแต่ถ้าคนเป็นอายุน้อยหน่อยก็จะเป็นคนรูปงามเป็นคนที่ ดูหมายถึงแบบเขาเรียกว่าไงดีล่ะดูมีเสน่ห์มากอะไรประมาณนี้นะครับโอ้ประมาณนี้ก็ถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีนะครับ ก็เราอาจจะแบบเนื้อหอมแหละนะครับมีความแบบเหมือนทำอะไรแล้วสามารถที่จะดูแลใส่ใจ take care หรือทนุถนอมเขาก็ ยอมอ่อนให้เรามันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับในสิ่งต่างๆเพราะเราเปิดใจถ้าเราเปิดใจทุกอย่างมันก็พร้อมที่จะไปต่อได้นะครับถ้าคุณยอมเปิดใจทุกอย่างจะพุ่งทะยานไปอย่างรวดเร็วนะครับมันจะเกิดผลลัพธ์ผลดีในสิ่งที่คุณต้องการและคุณเปิดใจยอมรับกับความจริงด้วยนะครับหนึ่งถ้วยคือเราต้องเริ่มต้นเราต้อง delete อะไรที่เป็นถ้าเกิดเราจะคบกับคนเก่าเราต้อง delete เรื่องปัญหาเก่าๆเคลียร์ปัญหาเก่าๆให้มันจบแล้วอารมณ์อร่วยกันให้ได้ราชาถือดาบคืออารมณ์อร่วยแต่ก็ต้องแบบหนักแน่นมั่นคงต้องจบปัญหาให้ได้ เคลียร์ปัญหาให้จบก่อนแล้วค่อยรับเขาเข้ามาในชีวิตแต่ถ้าคุณยังโกรธยังเคืองอยู่ยังไม่ต้องรับเขามานะครับเพราะมันอาจจะยังบั่นทอนในเรื่องของความรู้สึกเนาะก็ให้ดูไปอีกสักพักหนึ่งคุยไปก่อนก็ได้อย่าเพิ่งรีบคอมมิตเมนต์อะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆนะครับมันยังมีโอกาสที่เราจะมีความสุขความสมหวังได้เนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์นั้นเต็ม10เหรียญเลยทีเดียวนะครับความรักเนี่ยจะเข้ามาหาตัวคุณทำให้คุณสามารถมีความสุขความสมหวังนะครับอัศวินถือถ้วยกับ10เหรียญมาแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์มีความสุขมีความชื่นมื่นมีในเรื่องของ ความรักที่ลงตัวความรักที่มีความมั่นคงต่อกันความรักที่สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคแล้วประสบความสำเร็จแล้วก็สามารถที่จะมีความสุขความสมหวังเติมเต็มกันและกันและทำให้ความรักนั้นเดินไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรานั้นกลับมามีความรู้สึกที่ fulfill กันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับเติมเต็มกันได้อีกครั้งหนึ่งขอให้คุณเปิดใจยอมรับและให้อภัยแล้วทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคนเก่าแต่ส่วนคนใหม่คุณก็ลองพิเคราะห์พิจารณาแล้วดูนะครับแล้วคุณจะมีความรู้สึกที่ดีกับตัวเราเองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ